เมื่อเราพูดถึงดูไบ ภาพแรกที่ใครๆนึกถึงเนี่ยครับก็มักจะเป็นความหรูหรา ตึกระฟ้าที่ส่องแสงเจิดจ้า รถซุปเปอร์คาร์ที่แล่นไปแล่นมาตามท้องถนน รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยแบรนด์ดังระดับโลก แต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับว่า เบื้องหลังภาพลักษณ์อันงดงามเหล่านี้ ยังมีอีกด้านหนึ่งของเมืองที่แตกต่างกันออกไป ด้านที่สะท้อนถึงความพยายาม การเสียสละของแรงงานผู้อพยพนับล้านคน ผู้ที่เป็นเสมือนฟันเฟืองเงียบๆในการขับเคลื่อนและสร้างสรรค์มหานครแห่งนี้ ให้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จัก หก ด้านมืดของดูไบที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เรื่องที่หนึ่งแรงงานอพยพถูกเอารัดเอาเปรียบ หากมองจากภาพลักษณ์ภายนอก ดูไบนั้นคือเมืองที่เต็มไปด้วยความเจริญ ตึกสูงระฟ้า สถานที่ท่องเที่ยวสุดหรูหรา และวิถีชีวิตที่ดูเหนือกว่ามาตรฐานของเมืองทั่วไป แต่เบื้องหลังความเจริญนั้นคือ แรงงานผู้อพยพนับล้านชีวิต ที่เป็นผู้สร้างความฝันของเมืองนี้ให้กลายเป็นจริง ซึ่งพวกเขาเนี่ยครับได้เดินทางมาจากต่างประเทศที่ยากจน ไม่ว่าจะในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความหวังว่าจะมีรายได้ที่มากพอ พอที่จะส่งกลับไปเลี้ยงดูครอบครัว แต่ทว่าความจริงที่ได้เผชิญนั้น กลับเต็มไปด้วยการกดขี่และการเอาเปรียบ ระบบที่เรียกว่ากาฟารา หรือระบบการค้ำประกันแรงงาน ซึ่งระบบที่ว่านี้ก็จะทำให้ชีวิตของแรงงานขึ้นอยู่กับนายจ้างอย่างแทบสิ้นเชิง ซึ่งทางด้านนายจ้างนี่ครับมีสิทธิ์ยึดพาสปอร์ต ควบคุมวีซ่า และยังสามารถตัดสินใจแทนแรงงาน ว่าจะอยู่ต่อหรือต้องออกนอกประเทศ มันจึงส่งผลให้แรงงานเนี่ยครับขาดอิสระในการตัดสินใจ แม้จะเจอสภาพทำงานที่เลวร้ายก็ตาม ซึ่งแรงงานที่ว่านี้เนี่ยครับก็แทบที่จะไม่สามารถเปลี่ยนงานได้ เพราะเสี่ยงที่จะถูกส่งกลับประเทศ แถมนอกจากนี้ สภาพความเป็นอยู่เนี่ยครับก็ย่ำแย่ แรงงานจำนวนมากเนี่ยครับต้องอาศัยอยู่ในแคมป์ที่แออัดห้องเล็กๆ บางที่เนี่ยครับอยู่ได้ไม่กี่คน แต่ก็กลับถูกบีบให้อยู่กันอย่างหนาแน่น อากาศที่นี่เนี่ยครับร้อนจัด มันจึงทำให้เรื่องของการทำงานกลางแจ้งเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นเรื่องทรมาน แม้จะมีกฎหมายห้ามทำงานกลางแจ้งในบางช่วงของฤดูร้อน แต่ทว่าหลายครั้งกฎหมายเหล่านี้เนี่ยครับกลับไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง และผลลัพธ์เนี่ยครับก็คือ แรงงานจำนวนไม่น้อยเลยครับล้มป่วย และบางครั้งเนี่ยครับก็ยังมีเหตุสูญเสียชีวิตจากการทำงาน ในสภาพอากาศที่รุนแรง แถมค่าแรงที่ได้รับเนี่ยครับก็มักจะล่าช้า หรือบางที่เนี่ยครับก็ยังถูกหักเงินโดยไม่มีเหตุผล มันจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยครับต้องกู้หนี้ยืมสินก้อนโต เพื่อที่จะหานายหน้าก่อนมาทำงาน และเมื่อค่าแรงเนี่ยครับไม่ได้อย่างที่ควร ภาระหนี้สินเนี่ยครับก็ยิ่งทับถมลงไปอีก มันจึงทำให้องค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งเนี่ยครับได้ออกมาเรียกร้อง ให้ดูไบเนี่ยครับปรับปรุงระบบแรงงาน แต่ปัญหาเนี่ยครับก็ยังดำเนินต่อไป และแรงงานเนี่ยครับก็ยังคงเป็นฟันเฟืองที่ถูกใช้อย่างหนัก มันจึงทำให้เรื่องนี้เนี่ยครับสะท้อนให้เห็นว่าภายใต้แสงไฟที่หรูหราของดูไบนั้น ก็ยังมีแรงงานอีกจำนวนมหาศาลที่ต้องใช้ชีวิตในสภาพที่ไม่แตกต่างจากการถูกกักขัง ความฝันของพวกเขาเนี่ยครับได้ถูกกลืนหายไปจากความจริงอันโหดร้ายที่ไม่มีใครพูดถึงนั่นเอง เรื่องที่สองที่อยู่อาศัยแออัดที่เสี่ยงสูง เมื่อเอ่ยถึงดูไบและหลายคนก็คงจะนึกถึงตึกระฟ้าที่หรูหราและคอนโดสุดหรูริมทะเล แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับมีแรงงานนับแสนคนที่ต้องใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์ราคาถูก แถมยังแออัดและยังเต็มไปด้วยความเสี่ยง ซึ่งห้องพักที่ว่านี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อ สองถึงสาม คน มักจะถูกกั้นเป็นห้องย่อยๆ เล็กๆ และบรรจุคนเข้าไปเกินขนาดจริง และบางครั้งห้องเล็กๆหนึ่งห้องเนี่ยครับก็ยังมีผู้อาศัยมากถึงสิบคน ซึ่งสภาพความเป็นอยู่เช่นนี้ ไม่ได้เพียงทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยครับต่ำลง แต่ยังสร้างความเสี่ยงอันตรายที่ร้ายแรง โดยเฉพาะเรื่องอัคคีภัย มีหลายครั้งครับที่นี่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอพาร์ตเมนต์แรงงาน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งปัญหาที่ว่านี้เนี่ยครับก็มักจะเกิดจากระบบไฟฟ้าที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้คนจำนวนมาก ต่อการพ่วงสายไฟอย่างไม่ปลอดภัย และระบบระบายอากาศที่ไม่เพียงพอ และเมื่อมีไฟลุกไหม้แรงงานเหล่านี้เนี่ยครับแทบไม่มีทางหนีรอด ทางด้านรัฐบาลดูไบเองเนี่ยครับจึงได้พยายามทำการกวาดล้าง และสั่งปิดอพาร์ตเมนต์ที่แบ่งเป็นห้องผิดกฎหมาย แต่ผลลัพธ์เนี่ยครับที่ตามมากลับไม่ใช่การแก้ปัญหา หากเป็นการทำให้แรงงานจำนวนมากเนี่ยครับไม่มีที่อยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าด้วยค่าแรงอันน้อยนิด มันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยครับไม่สามารถย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยได้ และหลายคนเนี่ยครับได้กลายเป็นคนไร้บ้าน หรือย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่แออัด แถมยังมีความเสี่ยงมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เองแหละครับ จึงสะท้อนให้เห็นว่า แรงงานผู้อพยพไม่ได้เพียงต้องรับภาระอย่างหนักเท่านั้น แต่ยังต้องเสี่ยงชีวิต แม้ในเวลาที่กลับถึงบ้านพัก การอยู่ในห้องที่แออัดเนี่ยครับไม่มีระบบระบายอากาศ และต้องนอนเบียดเสียดกันกับผู้คนหลายสิบคน แถมยังส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ บางคนเนี่ยครับล้มป่วยจากโรคทางเดินหายใจ และถึงแม้ว่าดูไบเนี่ยครับจะเป็นเมืองแห่งความฝัน แต่สำหรับแรงงานเหล่านี้กลับเป็นเพียงสถานที่ที่ต้องเอาตัวรอดในแต่ละวัน บ้านที่ควรเป็นที่พักพิงปลอดภัย กลับกลายเป็นสถานที่เสี่ยงภัยที่พรากชีวิตได้ทุกเมื่อ เรื่องที่สาม ความเสี่ยงและแรงกดดันของผู้ที่พูดความจริง ในดูไบนั้น แม้ภายนอกเนี่ยครับอาจจะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหรูหราและความเจริญ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ผู้ที่กล้าออกมาพูดความจริง หรือวิพากษ์วิจารณ์บางเรื่อง มักจะต้องเผชิญกับแรงกดดัน และความเสี่ยงถึงชีวิตประจำวัน โดยการแสดงความคิดเห็นต่อการทำงาน การบริการ หรือแม้แต่ธุรกิจบางอย่าง ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน หากข้อความหรือความคิดเห็นนั้นถูกมองว่าไม่เหมาะสม หรือกระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัท หรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง บุคคลนั้นเนี่ยครับอาจจะถูกเรียกตรวจสอบ หรืออาจจะถูกปรับ แถมบางคนเนี่ยครับก็อาจจะถูกจำกัดสิทธิ์บางประการ ซึ่งเรื่องนี้นี่ครับก็ได้ทำให้แรงงาน และคนต่างชาติหลายคนนี่ครับต้องระมัดระวัง ในการพูดถึงปัญหาที่พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆก็อาจจะกลายเป็นเรื่องประเด็นที่ใหญ่เพียงข้ามคืน แถมนอกจากนี้กฎหมายไซเบอร์ และการเทคโนโลยีเนี่ยครับในการติดตามข้อความออนไลน์นั้น ก็ยังทำให้ผู้คนหลายๆคนเนี่ยครับรู้สึกว่าต้อง save ตัวเองอยู่เสมอ และพยายามหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมา และถึงแม้ว่าดูไบเนี่ยครับจะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยโอกาส แต่ถ้าว่าการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยครับในการแสดงความคิดเห็น ก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง โดยสำหรับนักลงทุน นักธุรกิจ หรือแรงงานต่างชาติ โดยการทำงานและการใช้ชีวิตในเมืองนี้เนี่ยครับไม่ได้มีเพียงเรื่องของความสะดวกสบาย และผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันจำเป็นที่ต้องพึ่งระวังความปลอดภัยของตัวเอง เมื่อพูดถึงหรือแสดงความคิดเห็นสิ่งรอบตัว ความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยครับอาจจะไม่ปรากฏในภาพโฆษณาหรูหรา แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่อยู่เบื้องหลังความเจริญ และยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องทำงาน หรือใช้ชีวิตในดูไบให้ปลอดภัยนั่นเอง เรื่องที่สี่ กรณีเจ้าหญิงหนีออกจากประเทศ แม้ดูไบจะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของความมั่งคั่ง ความหรูหรา แต่ชีวิตของบางคนในราชวงศ์นั้น อาจจะไม่ใช่ภาพฝันเสมอไป เพราะว่ายังมีเรื่องราวของเจ้าหญิงหลายคนที่ได้พยายามหลบหนีออกนอกประเทศ มันจึงสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างอิสรภาพส่วนบุคคล กับข้อจำกัดทางสังคมและครอบครัว แม้ว่าพวกเธอเนี่ยครับจะมีสิทธิพิเศษในหลายด้าน แต่ก็ยังถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ทั้งในเรื่องชีวิตประจำวัน การศึกษา การเดินทาง และการตัดสินใจเรื่องส่วนตัว ซึ่งการแยกตัวออกมา แม้จะเป็นเพียงชั่วคราว แต่ก็มักจะถูกมองว่าเป็นการละเมิดกฎ และอาจจะส่งผลกระทบต่อตัวบุคคลและครอบครัวโดยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศ เพราะสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดัน ทางด้านสังคม และความต้องการอิสรภาพส่วนบุคคล ที่ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายในสังคมแบบปิตาธิปไตยแม้จะมีความมั่งคั่งมหาศาลและชีวิตที่หรูหรา แต่ทว่าเจ้าหญิงหลายคนที่นี่เนี่ยครับต้องเผชิญกับความขัดแย้งทั้งภายในและแรงกดดันทางด้านสังคมที่รุนแรง ซึ่งการพยายามหลีกหนีออกจากชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าของเจ้าหญิงเหล่านี้ ถือได้ว่าเป็นความพยายามเพื่ออิสรภาพ และการยืนยันสิทธิ์เบื้องต้นของตัวเองโดยเรื่องราวเหล่านี้นี่ครับก็สะท้อนให้เห็นว่า แม้เมืองนี้เนี่ยครับจะเต็มไปด้วยตึกสูงและความทันสมัย แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องของความฝันและอิสรภาพของบุคคล กลับไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ มันจึงทำให้เรานี่ครับได้เห็นด้านที่ซับซ้อนของชีวิต ในเมืองที่ทุกคนมองว่าเป็นเมืองแห่งความฝัน เรื่องที่ ห้า คดีของพลเมืองต่างชาติ ดูไบนั้นถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการท่องเที่ยวที่ได้ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยครับเดินทางเข้ามาทำงานหรือท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก แต่ในบางครั้งการใช้ชีวิตของพวกเขาเนี่ยครับก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เพราะว่าชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยครับเคยพบว่าตัวเองเนี่ยครับเคยตกอยู่ในสถานการณ์ทางกฎหมายที่ซับซ้อนและคาดเดาไม่ถึง ซึ่งการเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายบางเรื่อง แม้จะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ก็อาจจะทำให้ต้องเผชิญกับคดีความ การถูกควบคุมตัว หรือข้อจำกัดด้านสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นี่ครับก็ได้สร้างความตระหนักว่า การใช้ชีวิตในต่างประเทศ ต้องเข้าใจทางด้านกฎหมายและวัฒนธรรมรอบด้าน แม้ว่าดูไบนี้นี่ครับจะมีความทันสมัยและบริการที่สะดวกสบาย แต่ทว่าความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม และกฎหมายนี้ก็อาจจะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยครับเผชิญกับความเสี่ยงอย่างคาดไม่ถึง และในบางคดีเนี่ยครับก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลก เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของพลเมืองต่างชาติ ในระบบกฎหมายที่เข้มงวด และยังมีข้อกำหนดเฉพาะตัว ซึ่งข้อเท็จจริงเหล่านี้ก็สอนให้เราเนี่ยครับได้เห็นว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองที่เต็มไปด้วยโอกาสหรือความสะดวกสบายจำเป็นที่จะต้องอาศัยความระมัดระวัง และความเข้าใจ ความเคารพต่อกฎหมายระบบระเบียบในท้องถิ่นนั่นเอง เรื่องที่ หก สภาพสังคมแรงงานและความท้าทายในการปรับตัว แม้ด้านมืดของดูไบหลายเรื่องจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเชิงโครงสร้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเนี่ยครับก็คือ แรงงานจำนวนมากต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมที่แตกต่างจากบ้านเกิดอย่างสิ้นเชิง โดยการใช้ชีวิตในเมืองที่รวดเร็วนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังสูง และยังมีระบบกฎหมายที่เข้มงวด มันจึงทำให้แรงงานต่างชาติเนี่ยครับจะต้องเผชิญกับความท้าทายทางด้านสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ การปรับตัวที่นี่เนี่ยครับไม่ได้หมายถึงเพียงการทำงานให้รอด แต่รวมไปถึงการเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ๆ การปฏิบัติตามตามกฎระเบียบ และการดูแลสุขภาพกายใจของตัวเอง ให้รอดในสภาพอากาศแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งความท้าทายเหล่านี้เนี่ยครับก็สะท้อนให้เห็นถึงความอดทน ความพยายาม และความแข็งแกร่งของแรงงานต่างชาติหลายล้านคน ที่ช่วยให้ดูไบนี้เนี่ยครับสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเรื่องราวแรงงานเหล่านี้เนี่ยครับอาจจะไม่ได้ปรากฏในโฆษณา หรือสื่อโปรโมทเมือง แต่ก็ยังเป็นเกณฑ์กลางของความเจริญ และความมั่นคงของดูไบในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการเข้าใจความท้าทายและความจริงเหล่านี้จะช่วยให้เราเนี่ยครับเห็นภาพเมืองที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่ด้านความหรูหรา แต่ยังมีด้านมนุษย์และความพยายามอย่างแท้จริงของผู้คนที่อยู่เบื้องหลังที่นี่นี่เอง